สวัสดีค่ะ ในวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องคอลลาเจนนะคะ พิมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นี่เองนะคะ เป็นคอลลาเจนยี่ห้อว่า Seoul Secret นะคะ โดยจะมาดูทั้ง packaging ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็รวมไปถึงความคิดเห็นของพิมนะคะ หลังจากที่ทานไปแล้วประมาณ 1 เดือนนะคะ โอ้โห มาดูกันแน่นอนนะคะ อย่างแรกนะคะ มาดูที่ packaging หีบห่อกันก่อนนะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะแบบซองซิปล็อกแบบนี้นะคะ เวลากินเนี่ยคือจะตัดตามแนวนี้ปรื๊ดนะคะ แล้วก็ใช้เปิดซองมา โดยที่บนหน้าซองเนี่ยนะคะ จะเป็นภาษาอังกฤษและภาษาเกาหลีและภาษาไทยนะคะ โดยที่มีระบุอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ อาจจะเห็นกันนะคะ ค่อนข้างชัดเจนนี่เขียนว่าเป็นคอลลาเจนเปปไทด์ 600 มิลลิกรัมนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารขนาด 600 มิลลิกรัมนั่นเอง แล้วใน 1 ซองเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 60 เม็ดนะคะ โดยที่ด้านหลังมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังบอกอะไรนะคะ ด้านหลังก็แน่นอนนะคะ เริ่มขึ้นมาด้วยเป็นภาษาเกาหลีก่อนเลยนะคะ ก็คือจะบอกว่าเป็น Seoul Secret นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร 1 เม็ดเนี่ยก็ประกอบด้วยคอลลาเจนเปปไทด์ 600 มิลลิกรัม แล้วก็เป็นใช้วัตถุดิบเนี่ยนะคะจากเกาหลีทั้งหมดเลยนะคะ เป็นปลาทะเลน้ำลึกนะคะ เขาบอกว่า ตรงนี้เนี่ยระบุไว้ว่าขนาดรับประทานคือวันละ 2-4 เม็ดนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีผลในการปกป้องกันโรคหรือรักษาโรคอะไรแต่อย่างใดนะคะ คือเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเท่านั้นนะคะ ผู้ที่แพ้อาหารทะเลควรระวัง เพราะอย่างที่บอกคือมันทำมาจากปลาน้ำลึกปลาทะเลน้ำลึกนะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดใครที่แพ้อาหารทะเลควรจะต้องระวัง มีช่วงหนึ่งในชีวิตเหมือนกันที่พิมเคยแพ้ปูนะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดเป็นช่วงที่แบบว่าคุณกินอะไรแล้วมันเห่อแล้วมันแพ้ขึ้นมาเนี่ยคุณอาจจะต้องหลีกเลี่ยงตัวนี้ไปนะคะ เด็กสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานนะคะ แล้วก็แน่นอนเขาบอกว่าควรรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ แล้วก็ควรเก็บให้ห่างจากที่ชื้นและแสงแดดและมือเพื่อน <laughs> อันนี้ป้าเติมเองค่ะ มือเพื่อนเพราะเพื่อนก็อยากจะสวยเหมือนที่เช่นเราสวยนี่นะคะ แล้วก็ของเขาอันนี้เนี่ยนะคะได้รับอย.มาด้วยนะคะอันนี้คือจะเป็นหมายเลขจดของอย.ของเขานะคะ คือคุณสามารถที่จะนำไปตรวจเช็คได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีที่ดีก็คือเนี่ยค่ะ ตรงนี้มุมล่างนี้เป็นวันผลิตและวันหมดอายุด้วยนะคะ เพราะของเหล่านี้บางทีถ้าเกิดไม่ระบุวันหมดอายุมาลองคิดดูดิคุณว่าเขาเก็บไว้ที่เชลฟ์นานแค่ไหนบางทีเขาเอามาให้คุณอะคุณไม่รู้ใช่ไหมว่ามันของใหม่ของเก่านะคะ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยมีระบุมาชัดเจนคุณก็รู้ว่าของที่คุณซื้อมาเนี่ยยังเป็นของที่ผลิตมาใหม่อะไรแบบนี้นะคะ ยังไม่หมดอายุ แล้วก็1ซองเนี่ยมี60 เม็ดราคา 890 บาทนะคะ พิมเอาไปหารดีเครื่องคิดเลขมาเรียบร้อยนะคะ คือตกเม็ดละประมาณ 15 บาทนะคะ โดยที่เขาบอกว่าควรจะกินวันละประมาณ 2-4 เม็ดนะคะ ขึ้นอยู่กับความต้องการ แล้วถ้าเกิดว่าการกินวันละ 2 เม็ดก็คือวันละประมาณ 30 บาท 4 เม็ดก็ 60 บาทนะคะ เพราะนั้นก็ แล้วแต่ความต้องการที่บอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะแพคเกจิ้งหีบห่อนะคะ หลังจากที่ฉีกซองมาแล้วนะคะ มีซองที่ฉีกให้ดูด้วยนะคะ เปิดออกมา ก็จะมีเม็ดคอลลาเจนเยี่ยงนี้ข้างใน ตอนแรกก็คิดว่า packaging แบบนี้มันจะได้เหรอ เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะเห็นแบบที่เป็นขวดจะมากใช่ไหมคะ พอเป็นขวดปุ๊บเนี่ยเราก็มั่นใจว่าเม็ดมันไม่แตกชัวร์ แต่พอมันเป็นซองในใจก็คิดมันมานี่มันต้องแตกแน่ๆ คิดไปถึงพวกมันฝรั่งเลยประมาณนี้เลยนะคะ ถ้ามันเป็นซอง แต่ทีนี้เนี่ยเม็ดของเขามันเข้มแข็งมากค่ะ มันเป็นเม็ดแบบพวกประเภทคล้ายๆเม็ดยา เหมือนเม็ดยา เม็ดวิตามินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะนั้นมันไม่แตกง่ายๆหรอกค่ะคุณ ตกพื้นตกอะไรอย่างงี้ไม่แตกเลยนะคะ แล้วก็ในซองเนี่ยเขาจะมีที่เป็น กันชื้นนะคะ หรือว่าซิลิก้าเจล อันนี้กรุณาอย่าทานนะคะ ปล่อยมันไว้ค่ะทิ้งไว้ให้มันอยู่แล้วหลังจากที่กินเสร็จแล้วเนี่ยปิดให้มิดชิดด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่มีความชื้นเข้าไป ทีนี้มาพูดถึง 1 เม็ดกันบ้างนะคะ 1 เม็ดเนี่ยมี 600 มิลลิกรัม โดยที่ทางอย.ของประเทศเราเนี่ยนะคะ บอกไว้ว่าเราควรที่จะบริโภคนะคะคอลลาเจนเปปไทด์เนี่ยประมาณวันละ 2,500 มิลลิกรัม เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ 2,500 มิลลิกรัมก็คือประมาณ 4 เม็ดกับอีก เศษ1/5อะไรแบบนี้ของเม็ดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วทุกวันนี้ค่ะที่พิมพ์ทดลองทานมาประมาณ 1 เดือนเนี่ยพิมพ์ทาน 4 เม็ดมาตลอดนะคะ โดยที่เขาแนะนำว่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่เป็นคนที่แบบกินยาง่ายพูดง่ายๆเป็นคนกินยาง่ายเพราะเม็ดเมื่อกี้ก็เม็ดใหญ่พอสมควรใช่ไหมคะสามารถที่จะกินรวดเดียวเลยก็ได้ 4 เม็ดนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าทนไม่ไหวจริงแบ่งเช้าแบ่งเย็นนะคะ เช้า 2 เย็น 2 ก็ได้ แต่ว่าควรจะทานในขณะที่ท้องว่าง อย่างเวลาที่พิมทานเองเนี่ยนะคะ พิมก็จะตื่นเช้ามา อย่างแรกก่อนเลยนะคะ คือจะไปกินเจ้านี้ก่อนเลย 2 เม็ดนะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนก่อนจะนอน คือพอจะเข้าเดินเข้าห้องนอนแล้วเนี่ย ก็จะทานอีก 2 เม็ดนะคะ ก็คือเรียกว่าอยู่ในช่วงที่ท้องว่างแน่นอนนะคะ หลังจากนั้นถ้าเป็นช่วงเช้าก็อีกสัก 15 นาที 20 นาทีครึ่งชั่วโมงเนี่ยพิมก็ค่อยทานข้าวนะคะ ทีนี้มาดูตรงนี้บ้างคนบอกว่าแล้วคอลลาเจนคืออะไรล่ะนะคะพิมก็เลยไปหามานะคะเขาบอกคอลลาเจนเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นโปรตีนนะคะที่มีอยู่ในร่างกายอยู่แล้ว คือมีบางคนที่คอลลาเจนมีเฉพาะที่หน้าหรือจริงๆแล้วเนี่ยที่เราไปโฟกัสที่คอลลาเจนที่ใบหน้าเนี่ยเป็นเพราะว่าใบหน้าเป็นส่วนที่เราเห็นมากที่สุดแล้วริ้วรอยอะไรมันมาเร็วมากที่สุดถูกไหมคะเพราะว่ามันมีการขยับกล้ามเนื้อจิ๊บๆอย่างเงี้ยตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้คอลลาเจนเนี่ยมันหายไปได้ดูแล้วมันชัดเจนมากกว่าส่วนอื่นนะคะริ้วรอยก็เกิดขึ้นอะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วมันมีแต่ทุกส่วนของร่างกายรวมไปถึงตามข้อกระดูกด้วยนะคะเวลาที่คุณเดินแล้วมันดังกอกๆแกกๆอะไรอย่างงี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณทานคอลลาเจนเนี่ยได้ประโยชน์ทั้งกับผิวพรรณแล้วก็รวมไปถึงข้อต่อต่างๆของร่างกายด้วยนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เสื่อมสลายไปตามอายุของเรานะคะทีนี้เขาบอกว่า Seoul Secret เนี่ยมันผลิตมาจากปลาทะเลน้ำลึกชั้นดีไม่มีสารเจือปนนะคะแล้วก็มีโมเลกุลที่เล็กกว่ายี่ห้ออื่นทีนี้เนี่ยพิมพ์ด้วยความที่ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์พิมก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าเวลาที่คุณเดินดูเดินซื้อนะคะตามใน ร้านขายยาหรือร้านที่แบบว่ามีพวกอาหารเสริมเหล่านี้จำหน่ายเนี่ยคุณก็สามารถที่จะดูตามฉลากเขาได้ค่ะว่าขนาดของโมเลกุลเขาเนี่ยคือขนาดเท่าไหร่นะคะคือเรียกว่ามีขนาดตั้งแต่ขนาด หมื่นหลักหมื่นนะคะมาถึงหลักพันแล้วก็หลักร้อยซึ่งเจ้าตัว Seoul Secret เนี่ยค่ะเขามีขนาดโมเลกุลแค่500อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ500อะไรสักอย่างเนี่ย500ดาวตันเนี่ยนะคะคือเป็นจะบอกว่าเป็นหลักเป็นหน่วยที่ไม่คุ้นเคยซ้ำไม่สามารถจะจินตนาการได้ว่ามันเล็กขนาดไหนนะคะแต่คือที่เขาบอกมาคือว่าใช้ขนาด500ดาวตันนะคะแล้วมันจะเป็นขนาดที่ทำให้สามารถที่จะดูดซึมเข้าไปในร่างกายแล้วก็นำไปใช้ได้มากที่สุดนะคะคือเรียกว่าร่างกายเราจะไม่ขับมันทิ้งในฐานะของเสียนะคะก็แต่ว่าความแปลกของเขาก็คือจากที่พิมเคยทานมานะปกติเนี่ยจะเคยทานแบบที่เป็นผงนะคะโดยที่ใส่มาเป็นซองอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ผสมกับอาหารทานทีนี้พอเป็นแบบซองผสมอาหารทานปุ๊บเนี่ยบางทีกินก๋วยเตี๋ยวบางทีกินโจ๊กใช่ไหมคุณเทปุ๊บผสมเสร็จปรากฏกินไม่หมดกินเหลือนะคะเหมือนเหลือทิ้งอะ <laughs> เสียดายมากเลยนะคะแล้วก็เขาบางทีก็ เทๆอยู่ค่ะพัดลมมาไปพร้อมพัดลมมีนะจะหาว่าดราม่าแต่มันเป็นเรื่องจริงนะคะเพราะนั้นจริงๆแล้วเป็นแบบเม็ดเนี่ยก็ค่อนข้างสะดวกและอย่างคือพอมันเป็นผงแล้วคุณผสมไปกับอาหารอ่ะคนที่ เขาเรียกว่าอ่อนไหวไวกับกลิ่นบางคนก็อุ้ยกลิ่นปลากลิ่นอะไรอย่างนี้นะคะพิมจะบอกว่า มันก็มีบ้างอ่ะพูดตรงๆเอาบอกกันตรงๆเลยนะตอนแรกที่พิมได้เจ้า Seoul Secret มาเนี่ยนะคะพอพิมเปิดปุ๊บพิมก็ด้วยความเป็นคนชอบดมไงดมก่อนเลยนะคะฟืดแรกก็จะบอกว่ากลิ่นมันก็เหมือนกันกับเจ้าคอลลาเจนผงที่พิมเคยกินอยู่ยี่ห้อหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าพอหลังจากที่พิมไปเจอนะเพื่อนๆน้องๆบล็อกเกอร์หรือมีคนบอกว่าป้า กลิ่นมันเหมือนมะพร้าวน้ำหอมเลยพิมก็คิดในใจจริงๆแล้วมันอยู่ที่การ เขาเรียกอะไรคะการปรับโหมด <laughs> ที่สมองเราเหมือนกันนะถ้าเกิดตั้งแต่ครั้งแรกพิมบอกว่าคุณคะเนี่ยค่ะกลิ่นแบบมะพร้าวน้ำหอมพอคุณดมคราวนี้คุณก็จะรู้สึกมะพร้าวน้ำหอมทุกครั้งที่คุณกินคุณจะรู้สึกมะพร้าวน้ำหอมนะคือเหมือนกับตอนเด็กๆที่พิมดื่มนมอะค่ะดื่มนมได้ทุกวี่ทุกวันไม่เคยมีอะไรจนวันหนึ่งพี่เลี้ยงพิมมาแล้วบอกว่าดื่มได้อย่างไรเหม็นคาวมากเลยหลังจากนั้นสิ่งที่พิมรู้สึกได้กับนมทุกแก้วที่ดื่มก็คือมีแต่ความเหม็นคาวจนตอนนี้พิมก็เลิกดื่มนมไปซึ่งแย่มากนะคะพิมไม่ได้รับแคลเซียมเพราะนั้นพิมจะบอกเช่นเดียวคุณ พิมจะบอกคุณว่า กลิ่นน้ำมะพร้าวกลิ่นน้ำมะพร้าวกลิ่นน้ำมะพร้าวเพราะนั้นพอตอนคุณเปิดซองมาคุณก็ควรจะดมแล้วก็บอกตัวเองว่า นี่คือกลิ่นน้ำมะพร้าวนะคะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ชีวิตคุณก็จะมีความสุขกับการกินคอลลาเจนแบบเม็ดนะคะเพราะทุกครั้งที่คุณกินมันจะเหมือนว่าได้กินน้ำมะพร้าวตลอดมันจะไม่มีความทรมานแต่อย่างใดเลยนะคะมาถึงอันนี้บ้าง เขาบอกว่าระยะเวลาในการเห็นผลนะคะปกติเนี่ยหลังจากทานไปแล้ว1ซองเนี่ยจะเริ่มเห็นว่าผิวเริ่มนุ่มเนียนมากขึ้นรูขุมขนกระชับมากขึ้นติดหน้าแต่งหน้าติดทนนานมากขึ้นนะคะซึ่ง เรื่องการแต่งหน้าติดทนนานมากขึ้นเนี่ยพิมเห็นพิมรู้สึกได้เช่นกันนะคะขณะนี้เนี่ยพิมอยู่ช่วงปลายประมาณ2วันสุดท้ายของซองแรกแล้วนะคะพิมทานวันละ4เม็ดนะคะอย่างที่บอกเขาบอกว่าถ้าในช่วงที่ซองที่2และ3เนี่ยจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในเรื่องสิวริ้วรอยความหมองหลุมสิวผิวเริ่มกระจ่างใสนะคะแต่ในฐานะที่พิมเนี่ยไม่มีสิวไม่มีหลุมสิวอะไรพวกนี้นะคะพิมก็เลยไม่ได้รู้สึกถึงผลลัพธ์เหล่านั้นแต่ว่าในเรื่องความกระจ่างใสเนื่องจากว่าเราส่องกระจกมองตนเองทุกวันเนี่ยนะคะมันยากแต่ว่าบังเอิญว่าพิมไปเจอพี่สาวพิมนะคะไม่ได้เจอกันมา5 6 สัปดาห์7สัปดาห์7สัปดาห์ได้นะคะพอไปเจออีกครั้งเขาบอกว่าทำอะไรมาคือ ห่างหายจากการทำเลเซอร์ใบหน้าไปประมาณ 7-8 เดือนแล้วนะคะจนบัดนี้เนี่ยแต่ว่าพอไปเจอครั้งนี้ทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะแล้วพิมก็หยุดอาหารเสริมทุกตัวนะคะก่อนที่จะมาเริ่ม test เจ้า Seoul Secret ด้วยเพราะนั้นคือในช่วง1เดือนที่ผ่านมาพิมทานเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวแต่ปรากฏว่ามันให้ผลในขณะที่แบบมีคนมาถึงกับมาถามว่าไปทำอะไรมากับผิวพิมก็ ดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าครีมบำรุงต่างๆเนี่ยพิมใช้ ธรรมดาทุกตัวไม่ได้ปรับไม่ได้อะไรคือเราก็ใช้ของเราถูกไหมผู้หญิงอ่ะคุณจะไปหวังว่ากินอันนี้แล้วคุณจะหยุดอันนั้นมันไม่ใช่นะคะเพราะนั้นก็แต่ละคนนะคะผลลัพธ์ก็คงจะแตกต่างกันไปในเดือนแรกของคุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่าหลุมสิวดีขึ้นอะไรดีขึ้นอย่างของพิมเนี่ยสิ่งที่พิมรู้สึกได้ก็คือของพิมเนี่ยถ้าคุณรู้นะพิมจะกังวลของพิมอยู่จุดเดียวนี้นะคะพิมจะมีกระที่เป็นสีน้ำตาลตรงนี้ทีนี้มันก็คนอื่นก็ไม่มาสนใจไม่เห็นของพิมหรอกค่ะแต่ว่าพิมแบบเป็นคนที่เราก็เห็นของเราเองนะแต่พอเริ่มทานนี้นะคะเจ้ากระตรงนี้กับรอยสีน้ำตาลเล็กๆตรงนี้ของพิมเนี่ยมันแลดูจางลงทั้งที่เคยไปทำเลเซอร์อะไรพวกนี้มานะก็ไม่จางลงแต่ว่าทานในเจ้าตัวเนี้ย มันแลดูจางลงนะพิมพ์พูดตรงๆคือพิมพ์ถ่ายรูปเพื่อเช็คตัวเองนะคะในแสงเดิมทุกครั้งแต่ทีนี้เนี่ยเวลาเราไปทำเลเซอร์มาเราก็กลับไม่รู้สึกนะแต่พอทานในตัวนี้พิมก็เลยคิดว่าเฮ้ยสงสัย4 เม็ดต่อวันมันถ้าจะ work นะคะทีนี้มาดูผลข้างเคียงนะคะบอกว่าไอ้เจ้าตัว Seoul Secret นี่นะคะมันไม่มีส่วนผสมของสารสังเคราะห์นะคะจึงไม่มีผลกระทบระยะยาวในแม้กระทั่งหลังจากที่หยุดทานไปแล้วนะคะพิมก็เลยคิดว่า นะบางคนก็อาจจะมีคำถามเหมือนกันนะว่าเอ้ยตอนนี้ทานเนี่ยใช่แล้วอันนี้มันจางลงอะไรลงนะคะแล้วหลังจากที่หยุดทานแล้วจะเกิด something happen กับหน้าใช่ไหมเนี่ยพิมก็เชื่อว่าถ้าคุณหยุดทานเอาพูดอย่างนี้มันก็เหมือนอาหารนะคะพอคุณทานเสร็จคุณก็อิ่มใช่ไหมถ้าคุณไม่ได้ทานมื้อหน้าคุณก็จะต้องหิวมันก็เป็นธรรมดาเพราะร่างกายเรามันใช้งานไปหมดไปเช่นเดียวกันกับเจ้าคอลลาเจนนี่นะคะถ้าคุณทานตอนนี้มันก็ช่วยนะคะให้มันแบบว่าทั้งร่างกายเราดูเปล่งปลั่งเพราะว่าเวลาเรากินเนี่ยมันคือมันได้ทั้งร่างกายไม่ใช่ว่าเฉพาะใบหน้าถูกไหมคะแต่หลังจากที่คุณหยุดกินร่างกายแล้วมันก็ยังต้องใช้งานมันไปนะคะถ้าเกิดคุณหยุดกินมันก็ค่อยๆ กลับไปอยู่ในสภาพเดิมแล้วก็ เป็นไปตามอายุเป็นไปตามวัยและกาลเวลาของเรานะคะแล้วบวกด้วยแรงโน้มถ่วงอะไรพวกนี้ด้วยนะคะเขาบอกว่าไม่มีผลทำให้อ้วน ตอนแรกนะของพิมในช่วง1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยพิมน้ำหนักขึ้น ตอนแรกพิมก็พยายามจะโบยให้กับเจ้า Seoul Secret ว่าเธอทำให้ฉันน้ำหนักขึ้นมาเพราะช่วงที่ผ่านมาพิมน้ำหนักขึ้นมาเกือบ2 กิโลนะคะแต่ว่าพิมก็มานั่งคิดสงสัยมันคงติดสงกรานต์อ่ะกินกินนอนนอนนะคะแต่ว่าเราก็เป็นสิ่งที่พิมขอบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่พิมไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันเกิดขึ้นจากเจ้าตัวนี้หรือเปล่านะคะในขณะที่พิมน้ำหนักขึ้นหรือว่ามันเกิดจากข้าวมันไก่สังขยาโจ๊กแล้วก็หลายๆอย่างที่พิมซัดเข้าไปตอนช่วงสงกรานต์นะคะแล้วก็บอกว่าสำหรับคนที่ให้นมบุตรนะคะหรือมีปัญหาเกี่ยวความดันโลหิตน้ำตาลอย่างเงี้ยควรจะต้องระวังนะคะแล้วก็คนที่ตั้งครรภ์ควรปรึกษาแพทย์พิมแนะนำว่าถ้าคุณตั้งครรภ์คุณไม่ต้องปรึกษาก็ได้คุณข้ามไปเถอะ <laughs> บางทีนะอะไรบางอย่างที่แบบมันเป็นความปลอดภัยในเรื่องสุขภาพนะข้ามไปบ้างก็ได้นะคะทีนี้มาดูความคิดเห็นของพิมบ้างก็ได้นะคะ ชอบที่มันทำให้ประหยัดทรัพยากรนะคะเพราะว่าการที่ใช้เป็นซองแบบนี้มันไม่ต้องมามีขวดมีอะไรนะคะมันก็สบายดีนะคะเคยกินยี่ห้ออื่นอันนี้นี่นี้พิมก็พูดให้ฟังไปแล้วนะคะและที่พิมอยากจะบอกคือว่าคุณอย่ามาหวังอะไร 100% นะคะกับการกินคอลลาเจนเม็ดพิมบอกเลยว่านี้เป็นความฝันและความหวังอย่างหนึ่งและพิมกินและพิมรู้สึกได้ผลที่ดีนะคะแต่ว่าถ้าเกิดคุณกินในเจ้านี่ไปแล้วอ่ะแล้วคุณจะบอกว่าเฮ้ยถ้ากินนี้แล้วก็หยุดใช้ skin care แล้วก็ต่อไปนี้ก็สามารถที่จะไปเดินตากแดดตากลมเต็มที่ full steam อะไรพวกนี้นะคะพิมก็คิดว่ามันไม่สมควรนะคะคุณควรจะต้องดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าซองหนึ่งเนี้ยอย่างที่บอกเมื่อกี้หารออกมาแล้วตกเป็นละ15 บาทพิมแนะนำว่าคุณ ควรจะกินอาหารให้ครบ5หมู่ออกกำลังกายให้เพียงพอพักผ่อนให้เพียงพอนะคะเลิกกินเหล้าเลิกสูบบุหรี่เพื่อให้ผิวคุณมันดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็กินแค่วันละ2เม็ดดีไหมมันจะประหยัดขึ้นนะคะซองหนึ่งจากที่กินได้แค่15วันเพราะกิน4เม็ดนะคะมันก็จะกลายเป็นซองหนึ่งกินได้เดือนหนึ่งนะคะ900 บาทเดือนหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะลดค่าใช้จ่ายเราลงยกเว้นแต่ว่าอย่างเช่นช่วงแรกที่คุณกินเนี่ยบางคนพิมก็เป็นอาหารเสริมชนิดอื่นพิมก็เป็นเช่นกันนะคะคือช่วงแรกๆบางทีแบบเราอยากจะเห็นผลเร็วอ่ะคุณก็อาจจะสักช่วง 1-2 เดือนแรกคุณอาจจะกินโอเควันละ4เม็ดหลังจากนั้นคุณค่อยๆกินเป็นแบบว่ารักษาผลไปเรื่อยๆนะคะคือลดลงเหลือวันละ2เม็ดเช้า1เย็น1หรือว่าจะเป็นเช้า2เย็น2เช้า2จบไปเลยหรือว่าเย็น2ทีเดียวไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ หลังกินไปแล้วบลาบลานะคะก็อันนี้จบนะคะข้อมูล <laughs> ดิฉันเตรียมข้อมูลมาด้วยนะคะเพื่อจะให้เป็นครอบคลุมนะคะสำหรับตัวนี้พิมจะบอกว่า Seoul Secret เป็น คอลลาเจนที่กินง่ายในความเห็นความคิดเห็นพิมนะสรุปก็คือกินง่ายหาซื้อไม่น่าจะยากเพราะว่าเขาขายนะคะหลักๆแล้วคือเป็นการขายออนไลน์ผ่านทาง Facebook แล้วก็ในทางออนไลน์ของเขาเนี่ยนะคะทางเว็บของเขาเพราะฉะนั้นเรียกว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงจุดไหนของประเทศไทยพิมเชื่อว่าเขาสามารถที่จะส่งให้คุณได้นะคะพิมว่าน่าจะมีตามพวกเว็บขายของต่างๆนะเพราะพิมเหมือนกับพิมเปิดเข้าไปเห็นนะคะก็คือสามารถสั่งตามแหล่งเหล่านั้นได้เช่นกันนะคะพี่บอกเลยว่าอีกหนึ่งถุงที่ผ่านมาตรงนี้นะคะหมดแล้วสงสัยคงจะต้องหามากินต่อเพราะหลังจากนี้เนี่ยพิมพ์กะพิมจะลดโดสลงแล้วนะคะเพราะในช่วง1เดือนที่ผ่านมาคือเช้า2เย็น2วันละ4เม็ดมาตลอดนะคะหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยพิมจะเหลือแค่เช้า1เย็น1เช้า1เย็น1นะคะเพื่อเป็นการดูแลรักษาจุดต่างๆนี้นะคะแล้วก็รวมไปถึงรูขุมขนที่ดูกระชับขึ้นแล้วผิวหน้าที่เรียบเนียนขึ้นแล้วแต่งหน้าง่ายมากๆนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมป้าพิมพ์กันจนจบนะคะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ